BP Channel ครับวันนี้อยากพูดถึงสมาคมกีฬาตะกร้อแห่งประเทศไทยนะครับหลังจากเมื่อวานนี้มีข่าวใหญ่ครับเกิดขึ้นเมื่อบิ๊กต้อมธนา ไชยประสิทธิ์นะครับไขก๊อกลาออกจาก ตำแหน่งนายกสมาคมเรียบร้อยแล้วครับคือเป็นมาสองปีเศษนะตั้งแต่วันที่สิบเก้าตุลาคมปีหกหกนู่นนะครับหลังจากที่ ผลงานในกีฬาซีเกมที่ผ่านมาก็อย่างที่เรารู้อะตะกร้อเราเนี่ยตกต่ำที่สุดนะครับในรอบ สามสี่ ปีประเภททีมชายนะฮะไม่ได้เหรียญทองเลยนะครับทีมชุดเนี่ยแพ้มาเลเซียได้เหรียญเงินนะครับ ทีมเดี่ยวชายเนี่ยแพ้เวียดนามตกรอบรองนะครับส่วนทีมสี่คนแพ้เวียดนามอีกนะได้แค่ทองแดงเท่านั้นเองนะครับเออแล้วก็ล่าสุดเนี่ยในปีเอเชียนเกมที่ญี่ปุ่นเนี่ยเราก็ยังไปแพ้อินเดียทีมรองบอลอีกนะฮะไม่น่าเชื่อเลยผลงานมันย่ำแย่ต่อเนื่องมานั่นก็เป็นเหตุผลทำให้บิ๊กต้อมเนี่ยลาออกดีกว่าเพื่อให้สมาคมหาคนที่มีความสามารถมากกว่านะครับ มาบริหารงานต่อไปแต่ว่าเรื่องนี้บิ๊กต้อมก็เปิดเผยภายหลังจากที่ตัดสินใจลาออกครับว่ามันก็ไม่ได้เกี่ยวกับผลงานอย่างเดียวหรอกมันเกี่ยวกับเรื่องการบริหารงานในสมาคมด้วยเพราะว่าปัญหามันมีเยอะหมักหมมมากมายนะครับโดยเฉพาะเรื่องความไม่เป็นอันหนึ่งอันเดียวของคณะกรรมการบริหารซึ่งมีการแบ่งพรรคแบ่งพวกแบ่งฝักแบ่งฝ่าย ทำให้แกค่อนข้างบริหารงานยากลำบากใจครับคือจะมีงานมี อะไรที่มาตัดใจเนี่ย นะครับก็ทำคนเดียวไม่ได้ตัดใจคนเดียวไม่ได้แล้วก็ ในเมื่อเขาเห็นไม่ตรงกันมันก็มีสะดุด มีปัญหาทุกครั้งนะครับนี่คือปัญหาใหญ่ซึ่งทำให้แกตัดใจว่าเออไม่อยู่ดีกว่านะครับให้คนอื่นเข้ามาจะดีขึ้นกว่านี้นะครับซึ่งหลังจากนี้ก็จะมีการเลือกตั้งนายกสมาคมเนี่ยภายในสามสิบวันครับ นะครับส่วนคนที่จะเข้ามาเนี่ยตอนนี้เนี่ยที่ผมก็ได้รับรายงานว่ามีแคนดิเดตสองคน ที่น่าจะเหมาะสมนะครับคนแรกก็คือคุณบุญชัยหล่อพิพัฒน์ครับคนนี้ก็เป็นเขาเรียกว่ารักษาการ ประธานสหพันธ์ตะกร้อนานาชาตินะครับต่อจาก เสจารึกอารีราชคาลันนายกตะกร้อคนเก่าเนี่ยนะทำงานอยู่คุณบุญชัยนี่ก็ตะกร้อมาราธอนนะหลายคนรู้จักดีนะครับอยู่มายาวนานมากวงการนี้อีกคนหนึ่งครับที่มาแรงเลยก็คือดร ศรีหศักดิ์นะครับอารีราชกาลันนะครับซึ่ง เป็นกรรมการของโอลิมปิกนะครับแล้วก็เป็นแน่นอนดูนามคุณรู้แล้วว่า เป็นทายาทเป็นลูกชายของเสจารึกเองด้วยนะครับก็มีชื่อมาตรงนี้แคนดิเดตเพราะว่าเสจารึกนะเป็นนายกตะกร้อระดับตำนานเลยครับปลุกวงการตะกร้อไทยให้ยิ่งใหญ่ในอดีตไร้เทียมทานจริงๆนะครับแต่พอท่านเสียชีวิตไปนะครับตะกร้อเราก็มีกราฟของผลงานหรือว่าการบริหารต่างๆมันปักหัวลงนะครับทำให้มีปัญหาหมักหมมมาบิ๊กต้อมเอาไม่อยู่ว่างั้นเถอะนะเพราะฉะนั้นต้องหาผู้นำคนใหม่นะครับเข้ามาเพื่อให้ตะกร้อไทยเรา กลับไปยิ่งใหญ่นะครับเหมือนดังเดิมที่ผ่านมาเราก็หวังว่าจะเป็นกำลังใจให้กับวงการตะกร้อไทยนะครับจะดีขึ้นกว่านี้เมื่อได้ผู้นำคนใหม่มาแล้วนะครับโดยเฉพาะปัญหาเรื่องการบริหารงานให้เป็นหนึ่งเดียวกันนี้สำคัญที่สุดนะครับเพราะถ้าบริหารงานดีผลงานจะดีตามมาตะกร้อไทยขอให้ลุกขึ้นสู้ครับ